สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำ EA อีกตัวนึงนะครับ ซึ่งถ้าเกิดดูในช่อง YouTube ของผมก่อนหน้านะครับ ที่จะมีแนะนำไปว่าเรามีกฎกติกาการเข้าเล่นยังไงนะครับ ว่าจุดไหนอนุญาตให้เข้าเล่น ไม้อะไรได้บ้างนะครับ ก็ไอ้ตัวนั้นนะครับ เอามาเขียนเป็น EA นะครับ หลักการก็คือ ถ้า Max อยู่ด้านบนเหนือเส้นศูนย์นะครับ ก็เป็นเทรนขาขึ้นใช่ไหมครับ เราก็จะเล่นได้แค่ไม้ buy อย่างเดียวเท่านั้น เราจะไม่เล่น sell เลยนะครับ ก็เล่นจากฝั่งด้านนี้เนี่ยเล่น buy แต่พอตรงนี้มาปุ๊บเราก็ไม่มีการ sell ลงมานะครับ เราไม่เล่น พอลงมาอยู่ข้างล่างใช่ไหมครับ เราก็จะเล่น sell อย่างเดียวไม่เล่น buy นะครับ นี่ใช้ Logic Max ก็เขียนเป็น EA ไว้ ถ้า Max มากกว่า 0 เส้น EMA 5 อยู่เหนือเส้น 10 วิ่งขึ้นนะครับ จะออกคำสั่ง buy นะครับ ถ้า Bollinger Band เส้นกลางยกขึ้น เส้น EMA 5 อยู่เหนือเส้น Bollinger Band นี่ครับ ก็จะออกคำสั่ง buy นะครับ แล้วถ้าเป็นในตัวของ MT5 นะครับ ตัวนี้ MT4 MT5 ก็จะมีตรงนี้ด้วยนะครับ ว่าทะลุออกไปแล้วกลับเข้ามา ถ้าข้างบนก็จะ sell ทะลุออกไปข้างล่างกลับเข้ามาก็จะ buy แต่ใน MT4 ไม่ใช้ครับนะครับ มันสู้ MT5 ไม่ได้ ถ้า MT5 จะใช้ด้วยนะครับ ทีนี้ตรงนี้ก็จะออกแค่ไม้เดียว 0.1 แล้วก็จะมี stop loss สมมติเราออกมาที่เส้นตรงนี้นะครับ ทุนเราออกตรงนี้ buy ตรงจุดนี้นะครับ buy จุดนี้ขึ้นไป stop loss มันก็จะอยู่ข้างล่างตรงนี้ 150 จุด ตั้งไว้ 150 จุดนะครับ ตรงนี้ stop loss เป็น stop loss เป็นเส้นสีแดง ในนั้นนะครับ เดี๋ยวพอตอนมันรันนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้สตาร์ทมันนะครับ อธิบายให้เข้าใจก่อน พอมันวิ่งขึ้นไปครับ 150 จุด ราคาจากจุดนี้ใช่ไหมครับ ถ้าเราเปิดถูกปั๊บ มันวิ่งขึ้น มันก็จะดึงตัวนี้ ตัวนี้จะห่างกับราคาปัจจุบันเนี่ย 150 จุดเสมอ พอมันวิ่งขึ้นไป 100 จุด ไอ้นี่ก็ขยับขึ้นไป 100 จุดตามไปด้วย ขึ้นไปอีก 50 เป็น 150 ใช่ไหมครับ เส้นนี้จะขึ้นมาอยู่ที่เท่าทุนกันพอดี stop loss จะเท่ากับตำแหน่งราคาทุนพอดี เราก็ไม่ได้ไม่เสียแล้วตอนนี้ ถ้ามันวิ่งต่อไปอีกเป็น 200 จุด ตรงนี้จะวิ่งขึ้นมาเป็น 50 จุดใช่ไหมครับ รวมจากเดิมจุดเริ่มต้นมัน 150 ก็ 50 เป็น 200 ใช่ไหมครับ พอมันวิ่งขึ้นไปอีก ไอ้ตัวนี้ก็จะตามไปเรื่อยๆ มันจะห่างราคาเนี่ยอยู่ที่ 150 จุดเสมอนะครับ พอวิ่งขึ้นไปวิ่งขึ้นไป เราเห็นมันทะลุตรงนี้แล้ว เดี๋ยวมันจะต้องสวิงกลับเข้ามาอย่างนี้ใช่ไหมครับ เราก็ปิดตรงปลายตรงนี้ก่อน ไอ้นี้ก็จะหยุดอยู่ห่างจากราคาจริงอยู่ตรงนี้ 150 จุดเสมอนะครับ แต่ถ้าเราไม่ปิดเอง มันวิ่งขึ้นไปมันสวิงกลับมาชนตรงนี้ เราก็จะได้กำไรจากตรงนี้มาถึงจุดเริ่มต้นใช่ไหมครับ เราก็จะเสียตรงนี้ไป 150 จุดแน่ๆนะครับ แต่ก็ดีกว่าที่เราไม่มีเส้นนี้นะครับ เพราะเส้นนี้จะเป็นช่วยกันเรา ถ้าเกิดวิ่งขึ้นไปอย่างนี้ ไม้นี้กำไร 100% จากตรงนี้ไปถึงตรงนี้นะครับ ถ้ามันสวิงกลับมาชนตรงนี้ แต่ถ้ามันไปเรื่อยๆ เส้นนี้ก็ยังลากตามไปเรื่อยๆ เมื่อไหร่หันหลังกลับมาชนนะครับ ชนจุดไหนก็ระยะห่างจากจุดตัวนี้ที่เป็นเส้น trailing stop loss ตัวนี้ ก็จะเป็นกำไรเท่ากับจากจุดนั้นไปถึงจุดเริ่มต้นตรงนี้เสมอนะครับ แต่ถ้าในทางกลับกัน พอเราตรงนี้ stop loss อยู่ที่ 150 ใช่ไหมครับ พอเปิดปุ๊บมันไม่ทันได้วิ่งขึ้นไป หรือขึ้นไปแค่ 100 จุด ไอ้ตัวนี้ก็จะวิ่งขึ้นมา 100 จุด เท่ากับเหลือ 50 จุดเห็นไหมครับ จุด stop loss เราก็สั้นลงเพราะมันวิ่งตามขึ้นมา แล้วมันสวิงกลับมา ผ่านจุดต้นทุนเราเห็นไหมครับ เราก็ไม่กล้าตัดสินใจนะครับ ว่าจะเอาไง ยังมีความหวังว่าจะไปต่อ แล้วมันก็จะมาชน ถ้ามันยังลงต่อไปอีก 50 จุด มันจะมาชน stop loss ไม้นี่ก็จะโดนเคลียร์หลบไปทันที จะให้เราเสียแค่ 50 จุด นั้น ตรงนี้มันก็จะช่วยเบรกเราไม่ให้เรา ถือไว้โดยไม่มีความจำเป็น ถ้ามันสวิงแรงใช่ไหมครับ มันอาจจะวิ่งลงไปเลยก็ได้ งั้นถ้าเกิดโดยปกติที่ผ่านมา เราก็จะเป็นมีความหวังก็ถือไม้เนี่ยรั้งพอร์ตเอาไว้อยู่จนกระทั่งมันเสียหายแล้วก็พอร์ตแตกนะครับ มันก็จะเป็นการทำงานแบบนี้ เดี๋ยวพอเปิดแล้วเพื่อนคอยดูนะครับ มันจะมีเส้นสีเขียวซึ่งเป็นเส้น สถานะที่เปิดนะครับ แล้วก็จะมีเส้นแดงนะครับ เป็นเส้น stop loss และเส้นแดงมันจะวิ่งเคลื่อนที่ตามไปเคลื่อนไป เมื่อไหร่ที่ไม่วิ่งข้ามเส้นต้นทุนเราไป ถ้า buy มันจะวิ่งขึ้นไปอย่างนี้ แสดงว่า ไม้นี้ไม่มีคำว่าขาดทุนแล้ว ระยะห่างจากตรงนี้คือกำไรแน่นอน แต่เราจะไม่รอให้มันกลับมาชน เราจะพยายาม เราก็จะดูตาม logic ตรงนี้ไป โอเค แม็กก็ยังกำลังขึ้นอยู่ เส้นนี้กำลังวิ่งขึ้นไปอยู่ ทะลุ band ออกไปแล้ว ถ้ามันไม่กลับเข้ามาอยู่ข้างในก็ปล่อยให้มันทะลุไปเรื่อยๆครับ มันปิดเข้ากลับมาอยู่ด้านในที่เส้นอะไรเมื่อไหร่ เราก็ควรที่จะรีบปิดก่อนที่มันจะมาชนเส้นนี้ เห็นไหมครับ ในการปิด นั้นเราจะให้มันเปิดพร้อม stop loss แล้วเราจะปิดเองนะครับ โดยปิดเองตามทักษะของเราที่เรามีความรู้ครับว่าจุดนี้เราควรจะปิด นะครับ อันนี้เพื่อนก็ต้องรู้ด้วยตัวเองนะครับ ก็ต้องมีความรู้ตรงนี้ในส่วนหนึ่ง โอเค ตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันทำงานยังไง เดี๋ยวผมลบเส้นนี้ออกก่อนครับ มันไม่ได้ใช้ ไม่เกี่ยว อธิบายเฉย หลักการก็เขียนเอาไว้แล้วตามนี้ ฝั่งขึ้นก็เล่นฝั่ง buy พอลงมาก็เล่นฝั่ง sell นะครับ ฝั่งละ3 logic นะครับ เหมาะกับ time frame 15 นะครับ ปกติมันจะ test ได้เร็วมากแต่ช่วงหลังตอนนี้ผมไม่รู้ว่ามันระบบมันเป็นอะไร test แบบอืดมาก เดี๋ยวคอยดูนะครับอันนี้ผมเอา indicator ใส่เข้ามาก่อน Bollinger Band ปั๊บเส้น EMA Max นะครับหลักการตามที่อธิบายเมื่อสักครู่นะครับ อันนี้คงจะไม่สามารถจะให้มันเล่นไปจนจบได้นะครับ เพราะมันช้ามากครับ ไม่รู้ว่าระบบเป็นอะไร ก่อนหน้านี้มันโอ้โหวิ่งเร็วปลื้ดเลย test เป็นปียังได้นะครับแป๊บเดียว ไอ้นี่ test เดือนยัง test นานมาก ก็ไม่รู้ว่ามันเซิร์ฟเวอร์เขาเป็นอะไร ตอนนี้เปิดแล้วใช่ไหมครับ ไม้ buy แล้วอันนี้เป็น trailing stop เห็นไหมมันวิ่งขึ้นไปแล้ววิ่งขึ้นไปแล้วราคามันขึ้นไปใช่ไหมครับมันก็ดึง trailing stop เราตามขึ้นมา ตอนนี้เท่ากับเกือบเสมอตัวแล้วเห็นไหมครับ หลักไม้นี้เราไม่เสียแล้ว ตอนนี้มีกำไร 100% แล้วครับ จากเส้นเขียวไปถึงเส้นแดงนี่คือกำไรนี่คือ trailing stop เห็นไหมครับ มันก็ดึงขึ้นไปมันทำงานอย่างนี้ แต่ตรงนี้พอเราดูแท่งนี้ปุ๊บเอ๊ะถ้ามันดันไปถึงชนตรงนี้ ไอ้ตรงนี้กำลังจะฉีกลงใช่ไหมครับกำลังจะตีโป่งเป็นลูกโป่งกำลังจะขึ้นขึ้นหรือเปล่าก็ไม่รู้ไม่มีใครรู้งั้นแต่ถ้าเราตัดสินใจตรงนี้แล้วเราปิดเลยเปี้ยงเราก็ได้กำไรจากจุดนี้มาถึงนี้นะครับ มากกว่าจุดนี้ถึงตรงนี้แน่นอนนะครับแต่ตรงนี้เป็นจุด save ของเราแล้วครับจะขาดทุนยังไงก็ไม่มีแล้วไม้นี้ยังไงกำไรเท่านี้แน่นอน ใช่ไหมครับ นี่คือการทำงานของมันนะครับเพราะฉะนั้น มันเปิดเนี่ยจุดที่มันเปิด มันควรเปิดถูกตำแหน่งตามที่เราเขียนเอาไว้แต่เท่าที่ผมสังเกต มันจะซื้อต่อเมื่อ เส้น cross กันก็คือ EMA ตัดขึ้นใช่ไหมครับซื้อ ตัดลงขายอย่างเงี้ย เราเขียน robot ด้วยการตั้งค่าตามเงื่อนไขของมันซึ่งตรงนั้นมันจะไม่มีคำว่าผิดถ้าเราไม่เขียนผิด เพราะฉะนั้นแต่ตรงเนี้ยพอเราเห็นปุ๊บตำแหน่งนี้อ้าวทำไมตำแหน่งนี้มันเป็น sell มันไม่ควรเป็น sell เนี่ย แสดงว่าโบรกเกอร์มีการแต่งกราฟพวกนี้หลอกเราออกมาครับ เพราะว่า robot มันจะไปดึงค่าที่แท้จริงมาให้ แล้วก็คำนวณตามคำสั่งของเราตามเงื่อนไขของเรา แต่สิ่งที่เราเห็นมันไม่ใช่ของจริงเพราะว่ามีการแต่งนะครับรับรองได้ โบรกเกอร์แต่งแบบนี้ทั้งหมดเลย ผมถึงสงสัยว่าทำไม เราตั้งค่าไว้ตรงจุดนี้ ไม่ควรเป็นคำสั่ง sell แต่มันดัน sell อย่างเงี้ยนั่นน่ะคุณต้องรู้จักสังเกตตรงนี้แสดงว่ากราฟ ไม่ 100% นะครับแต่ robot มันทำงาน 100% ตามที่เราสั่งว่าถ้า อะไรมากกว่าน้อยกว่ายังไงบ้างมันจะออกคำสั่ง buy ถ้าอย่างนั้นถ้าอย่างนี้มันจะออกคำสั่ง sell มันจะเป๊ะของมันตรงนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้น เพื่อนก็แค่ได้รู้ว่าโอเคกราฟ ไม่ตรงแน่นอนนะครับ นี้ตรงนั้นเราก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรเมื่อเราถ้าเราจะต้องการเทรดอยู่แล้ว robot มันก็ทำงานตามตรงของมัน เราก็รู้หลักการเข้าของเราแล้วว่าอะไรที่เรา buy ใช่ไหมครับตรงไหนเรา sell แล้ว sell แล้ว stop loss เราทำงานยังไงเราควรที่จะปิดตรงจุดไหนให้มันมาชน stop loss ไหมใช่ไหมเราไม่ควรให้มันมาชน stop loss เราควรที่จะปิด อย่างตรงนี้เห็นไหมกำลังจะตัดลง มันจะต้องเล่นฝั่ง sell ใช่ไหมครับ เพราะมัน cross ลงจะต้อง sell ตรงนี้ก็ต้องมีแท่งนี้จะต้องมีไม้ sell เกิดขึ้น ถ้า สิ่งที่เราเห็นเนี่ยถูกต้องไม่โดนหลอก เพราะเราสั่งให้ robot มันทำงานตามนี้ เมื่อเส้นนี้ตัดกันลง เห็นไหมครับ ตรงนี้เราเห็นตัดจริง แต่ค่าจริงอาจจะยังไม่ตัด robot เลยไม่ทำอะไรให้เรา เห็นไหมครับ แล้วก็ถ้ามีไม้นี้ยังค้างอยู่ แม้ตรงนี้ถูกต้องจริง ใช่ไหมครับ นี่ไม้ buy stop loss วิ่งสูงขึ้นมาแล้ว ตามขึ้นมาแล้วกำลังจะเท่าทุน เห็นไหมครับ วิ่งขึ้นไป วิ่งขึ้นไปงี้ตรงนี้เราดูแล้วมันสวิงไม่ดีแล้ว เรารีบปิดตรงนี้ทำกำไรเลยก่อนที่มันจะสวิงกลับมาชนตรงนี้ ถ้าชนตรงนี้ปุ๊บที่ขาดทุนนิดหน่อย ถ้าเราปิดตรงนี้เราได้กำไร เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นการปิดเราต้องเป็นคนตัดสินใจ ผมไม่ได้ให้ robot ตัดสินใจให้ แต่ robot จะ save port ให้เราตรงที่มีจุด stop loss ให้เรา และเป็น stop loss ที่เป็น trailing stop พอมันวิ่งอยู่เหนือเส้นทุนของเราตรงนี้ ตรงนี้กำไรตามขึ้นมาเรื่อยๆนะครับกำไร 100% ที่ตรงจุดนี้แล้วครับ แต่ถ้าเราปิดเองเราจะได้กำไรจากตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ผมอยากให้พวกเราปิดเองนะครับ ตรงไหนก็ได้นะครับ ที่มีกำไรที่เราพอใจ แล้วถ้าพอปิดแล้วปุ๊บไม้มันว่าง ผมก็สั่งไว้แล้วว่าถ้าไม่มีไม้อยู่ แล้ว logic ตรงนั้นเป็น logic อะไร buy หรือ sell มันจะออกคำสั่งให้เราใหม่ มันก็จะยิงสถานะออกไปให้เราใหม่ตาม logic ที่มันตรวจตรงนี้ว่ามันเป็นอะไร ว่าเป็นฝั่ง buy มันยิง buy ให้เราใหม่ แต่มันไปยิง buy ตรงปลายคลื่น ตรงยอดคลื่นใช่ไหมครับ ไม้นี้โอกาสกำไรอาจจะน้อยเราก็ต้องรู้แล้ว เอ้ย แท่งตรงนี้มันจะเริ่มหด เตรียมจะทำภูเขาฝั่งนี้แล้ว มันจะต้องไปเล่นฝั่ง sell แล้ว ตรงนี้มีกำไรนิดหน่อยเราก็ต้องรีบเก็บละใช่ไหมครับ ถ้าไม่เก็บเดี๋ยวมันจะวิ่งลงมาชนที่ 150 จุดตรงนี้เท่ากับเราก็จะเสีย แต่ตรงนี้นี่มันอยู่ข้างบนบวกนี่เป็นการันตีแล้วใช่ไหมครับ ก็ทำงานประมาณนี้ครับ ลองไปฝึกดูนะครับ เอาไป test ก่อนให้เข้าใจการทำงานมัน แล้วถ้าไม่เข้าใจยังไงก็ถามมาครับ จะได้อธิบายให้เข้าใจ นี่ลองดูมัน วิ่งดูบ้างครับ ว่ามัน run ขึ้นแล้ววิ่งลงเล่นตามกันยังไง พอมันเป็นคลื่นแล้วเราจะนั่งโอ้ชอบใจ เพราะมันจะวิ่งปื๊ดตามขึ้นไป ตามขึ้นไป แต่พอเราเล่นจริงเราจะปิดเอง จุดที่เราเห็นว่ามันเป็นกำไรที่ พอใจแล้วนะครับ มันจะไม่มาชนเส้นนี้เลยเห็นไหมครับ อันนี้มันวิ่งตามขึ้นไปไหมจากจุดนี้ถึงเส้นเขียวเมื่อกี้เป็นกำไร สักพักมันดีดลงมาปึ้งมาชนเลย 150 จุดลงมาชน เราก็ได้แค่นั้น แต่ถ้าเราปิดตรงปลายตรงนี้เราได้กำไรมากกว่า เห็นไหมครับ แต่นี่ละใครจะรู้บ้างว่าตรงนี้ไม่รู้ไม่มีทาง เพราะฉะนั้นคุณก็ต้อง ความพึงพอใจความไม่โลภของคุณอยู่แค่ตรงจุดไหนนั่นแหละครับ ปิดไปเนี่ยมันก็จะเปิดมาใหม่ให้เรา เราก็เฝ้ารอปิด แต่ถ้ามันผิดทางสวิงแรง คุณก็ยอมเสียไป 150 จุด นั่นคือเต็มที่เลย แต่ถ้ามันไม่ได้สวิงแรงขนาดนั้น 150 มันก็จะหดสั้นเข้าไปสั้นเข้าไป คุณก็จะมี stop loss ที่แคบลงแคบลงแคบลง จนกระทั่งเปลี่ยนจาก stop loss ที่ขาดทุนกลายเป็น stop loss กำไรนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ อันนี้ลองดู มันคง run ไม่สุดนะครับ ลองติดตั้งแล้วเอาไปลอง test ดูให้ชัวร์ก่อนว่า มันทำงานยังไงนะครับ แล้วเราก็ ควบคุมมันด้วยตัวเรานะครับ นี่คือการใช้ robot ที่ถูกต้องครับ อย่าปล่อยให้มันทำงาน 100% โดยที่เราไม่ได้ดูอะไรมันเลย เพราะมันไม่มีทาง จังหวะมัน buy ตรงนี้ออกไปไหมทะลุออกไปเดี๋ยวมันจะต้องกลับเข้ามาตามหลักการของมันงั้นเราก็ปิดอยู่ที่ระหว่างที่มันอยู่ข้างนอกเส้นนี้เราได้กำไรดีกว่าใช่ไหมครับ มันลงมา 150 จุดปึ้งก็ชนเก็บไม้นี่เข้าไปอะไรเงี้ยฮะ ประมาณนี้ เห็นไหมครับ มันก็ไม่ถึงกับเรียกว่าดีที่สุด แต่ผมว่ามันก็ช่วยให้พวกเรามีวินัยได้เยอะนะครับ ในเรื่องของด้านการ stop loss ตรงนี้ให้ ลองเอาไปใช้งานดูครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ